เรามีคำถามครับกับทุกคนว่า
ครับ ว่า
ไอตัวเฮี้ยนี่คือตัวอะไร <laughs> มันคือตัวอะไร ตอนนี้เนี่ยนะครับเราเราเดินทางไปจังหวัดอุดรธานี
ไหนลอง
เราจะไปทำงานกัน เราจะทำงานกันสมาชิกในรถตอนนี้มีอยู่สามคนครับ แล้วก็มีตัวเฮี้ยนี่หนึ่งตัว ที่มันอาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ช่วยทำให้เรารู้สึกหายเบื่อได้ตลอดระยะเวลา สิบห้า ชั่วโมงครับ มันมีพฤติกรรมหนึ่งอย่าง ที่กวนตีนมาก
ลองสาธิต
เฮ้ย
เป็นดีเจครับเนี่ย
กวนตีน กูบ้า
อย่างเหี้ย
แสดเอ้ย
มันต้องประโยคเดียวครับ ต้องประโยคเดียว
แสด
พ่องพ่องพ่อง
สาด
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
<laughs> มึงคือตัวอะไร แม่งหัวล้อด้วย